สถานการณ์รัสเซียยูเครนเองเนี่ยนะครับก็มีการโจมตีตัวของเขื่อนในภูมิภาคเคอร์ซอนภูมิภาคเคอร์ซอนเนี่ยนะครับอยู่ทางตอนใต้ของทางยูเครนแล้วก็ทางรัสเซียเองเนี่ยนะครับก็มีการยึดครองไว้ด้านหนึ่งเนี่ยนะครับแบ่งเป็นฝั่งตะวันออกกับตะวันตกนะครับแล้วก็ทางมีตัวของแม่น้ำกั้นแล้วทางยูเครนกับรัสเซียเนี่ยก็ดูแลคนละพื้นที่ก็ยังคงมีการสู้รบกันอยู่นะฮะแน่นอนครับพอหลังจากที่มีสถานการณ์เขื่อนพังทลายลงมามาจากหลายส่วนด้วยกันนะครับที่มีการวิเคราะห์กันด้านหนึ่งเนี่ยทางรัสเซียก็บอกว่าทางยูเครนเนี่ยนะครับเป็นการโจมตีเพราะว่าช่วงจังหวะนี้เนี่ยจะเห็นว่าได้ว่าทางรัสเซียได้เปรียบนะครับก็เลยหันเหเรื่องของจุดความสนใจออกไปแต่ว่าทางยูเครนก็บอกว่ารัสเซียนั่นแหละเป็นคนทำนะครับเพราะว่าสร้างความเสียหายให้กับทางยูเครนด้วยเช่นกันขณะที่อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับข้อมูลที่น่าสนใจก็คือว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงเรื่องของการเกษตรนะครับทั้งฝั่งของทางยูเครนรวมถึงรวมถึงคาบสมุทรไครเมียที่ทางรัสเซียเนี่ยมีการยึดครองไว้ด้วยเช่นกันนะครับที่สำคัญยังใช้น้ำเป็นการหล่อเย็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียหลายคนห่วงตรงจุดนี้เนี่ยนะครับว่าจะทำให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่สุดของทางยุโรปเนี่ยมีปัญหาหรือไม่นะครับ นี่ฮะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมจากบริษัทเอกชนของสหรัฐ Planet Lab พี บี ซี แสดงให้เห็นเขื่อนคาโกฟคาในภูมิภาคเคอร์ซอนทางภาคใต้ของยูเครนก่อนและหลังถูกทำลายในวันอังคารครับ โดยกระแสน้ำไหลทะลักออกจากเขื่อนขนาดใหญ่แห่งนี้ที่กั้นแม่น้ำดามิโปรที่แบ่งแยกกองทัพรัสเซียและยูเครนในภาคใต้ของยูเครนฮะนี่เขาตอนนี้มีการยึดครองในแต่ละพื้นที่กัน หลังจากที่เขื่อนถูกทำลายมวลน้ำมหาศาลหลากเข้าท่วมพื้นที่ส่งผลให้ชาวบ้านก็ต้องเร่งอพยพกันนะครับขณะที่ยูเครนกล่าวหาว่ารัสเซียทิ้งระเบิดทำลายเขื่อนอย่างจงใจขณะที่ทำเนียบเครมลินแถลงว่ายูเครนนั่นแหละเป็นผู้ก่อวินาศกรรมเขื่อนเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจจากการเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ที่รัสเซียบอกว่ากำลังสะดุดส่วนเจ้าหน้าที่บางคนที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัสเซียบอกว่า เขื่อนพังถล่มลงมาเองฮะนี่มีสามข้อมูลนะครับที่มีการนำเสนอกันมาแต่ของแต่ละฝั่ง โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้แสดงหลักฐานต่อสาธารณะในทันทีเกี่ยวกับสิ่งที่กล่าวหากันไปมาทั้งนี้อนุสัญญาเจนีวาห้ามการโจมตีเป้าหมายเขื่อนอย่างชัดเจนครับเนื่องจากว่าเป็นอันตรายต่อพลเรือนเพราะว่ามวลน้ำมหาศาลอยู่เหนือเขื่อนใต้เขื่อนนะครับ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเขื่อนถูกทำลาย น้ำก็จะไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนส่งผลกระทบต่อชีวิตด้วยขณะเดียวกัน มีการเปิดเผยภาพมุมสูงจากอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนที่ถ่ายโดยสำนักข่าวรัสเซียในวันอังคารครับแสดงให้เห็นสถานการณ์น้ำท่วมอย่างรุนแรงในเมืองโนวาคาโกฟคาเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังกระแสน้ำทะลักออกจากเขื่อน โดยนายกเทศมนตรีเมืองโนวาคาโกฟคาเปิดเผยว่า ระดับน้ำริมฝั่งแม่น้ำดานิโปรเพิ่มสูงขึ้น สิบเอ็ด เมตร ประชาชนที่ติดต่อติดกับ ติดต่อกับทางรอยเตอร์ทางโทรศัพท์บอกว่าบางคนตัดสินใจอยู่ในพื้นที่ต่อไปแม้ว่าจะได้รับคำสั่งให้ย้ายออกจากพื้นที่แล้วก็ตามนะครับ โดยเขื่อนแห่งนี้เป็นแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงพื้นที่กว้างใหญ่เพื่อใช้ทำการเกษตรในภาคใต้ของยูเครนซึ่งรวมทั้งคาบสมุทรไครเมียที่รัสเซียยึดครองไว้และที่สำคัญก็ยังใช้เป็นน้ำหล่อเย็นของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเชียด้วยเช่นกันครับแต่ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ออกมาเปิดเผยว่าปลอดภัยนะตัวของโรงไฟฟ้าซาปอริเซียเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าคือน้ำหล่อเย็นเนี่ยก็ยังคงมีน้ำเข้ามาเพียงพอ คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี่ไม่สามารถขาดน้ำหล่อเย็นได้นะอย่างนั้นจะมีปัญหาได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของสารกัมมันตรังสีที่อาจจะรั่วไหลออกมาได้นะครับถ้ามีความร้อนมาก ทั้งยูเครนและรัสเซียเนี่ยต่างเรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจัดการประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับปัญหาเขื่อนดังกล่าวซึ่งยูเครนกล่าวหารัสเซียครับว่าก่อการร้ายต่อระบบนิเวศและเทคโนโลยีส่วนรัสเซียระบุว่าการก่อวินาศกรรมครั้งนี้เป็นฝีมือของยูเครน ขณะที่ทางเลขาธิการสหประชาชาติอันโตนิโอกูเตเรส แถลงว่ายังไม่มีข้อมูลอิสระที่เปิดเผยสาเหตุเขื่อนพังทลายพร้อมระบุว่านี่คือเป็นผลลัพธ์ที่ส่งผลเสียอย่างรุนแรงของความขัดแย้งสิ่งสำคัญก็คือต้องหยุดการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนซึ่ง ยู เอ็น ต้องดำเนินการเพื่อรับประกันความรับผิดชอบและเคารพต่อกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศด้วยนะครับ ทั้งนี้คณะมนตรีความมั่นคง ยู เอ็น จะจัดการประชุมในช่วงของบ่ายวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นเพื่อหารือเกี่ยวกับเขื่อนพังทลายตามข้อเรียกร้องของรัสเซียแล้วก็ยูเครนด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นสิ่งต้องห้ามนะ ทาง ยู เอ็น เขาก็ดูแลตรงจุดนี้อยู่ด้วยเช่นกันแล้วก็เพราะว่าเนื่องจากว่า คือถ้าเวลาเกิดความขัดแย้งขึ้นแล้วทุกคนไปทำลาย ตัวของเขื่อนเนี่ยบางทีมันจะโอ้โหมีปัญหายิ่งใหญ่เลยอะแล้วที่เกิดความเสียหายหนักมากๆแล้วน้ำมวลน้ำมหาศาลไหลทะลักออกมา แบบเต็มที่เนี่ยนะครับ เผลอๆนี่ไม่ได้กระทบแค่บ้านเรือนนะกระทบต่อชีวิตคนด้วยนะครับ แต่นี่คือถูกพังทลายในจุดที่แบบว่ายังพอ ค่อยๆไหลออกมาได้นะครับก็เลยความเสียหายก็สูงแต่อาจจะยังไม่มากเท่ากับแบบทั้งเขื่อนนี่แบบพังทลายลาบเป็นหน้ากลองอันนั้นเนี่ยมวลน้ำมหาศาลมาเป็นก้อนเลยนะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ